มันสวยมาก โอ้ยนี่โหยเราจอดอยู่ในร่มเลย สวยจริงๆ E20 เต็มถังครับ โอเค วันนี้ก็มานะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ออกด่วนมาเลยนี่ก็เวลากี่ทุ่มแล้วเนี่ย 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ถึงพิษณุโลกนะครับผม ไปดูรถคันหนึ่งนะครับ CIVIC FC นะครับ 1.8EL สีดำนะครับ ที่เราจองไว้นะครับ ที่ลงหน้าเพจไปเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ไมล์ 90,000 ก็ตอนนี้กำลังเดินทางนัดลูกค้าวันพรุ่งนี้เนาะนะครับอีกสักประมาณ 2 ชั่วโมงก็ถึงนะครับ ถึงนี้เวลาก็ตี 2กว่านะครับ น่าจะถึงที่พักจองที่พักไว้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปดูรถกันพรุ่งนี้นะครับ โอเค ถ้าใครหา 1.8 ปี 19 นะครับ สีดำใครหาอยู่ก็รอเลยเนาะ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ได้รถสวยๆ แน่นอนนะครับ ถ้าไม่สวยเราไม่ซื้อกลับ ยังไงก็ขออนุญาตเดินทางไปก่อนเนาะนะครับ ถึงตี 2กว่านะครับ มันเลยช่วงนี้ออกต่างจังหวัดบ่อยมากนะครับ ไปกันเลย เวลาตี 1กว่าๆถึงลำปางแล้วเรียบร้อยนะครับผมจองโรงแรมไว้นะครับ วันนี้อาจจะพูดติดติดขัดขัดๆหน่อยเนาะลิ้นพันๆหน่อยนะครับ เหนื่อยมากๆนะครับ ออกมาตั้งแต่นะครับ 5 โมงเย็นนะครับ แวะพิจิตรแป๊บหนึ่งนะครับ แวะบ้านนะครับ กว่าจะออกมาจากพิจิตรก็ 4 ทุ่ม ตี 1กว่าๆเพิ่งถึงลำปางนะครับผม ถึงโรงแรมเรียบร้อยนะครับ ก็ขอตัวไปนอนพักก่อนนะครับ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะตื่นกี่โมง เดี๋ยวขอตัวพักก่อนละกันนะครับ ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็ กว่าจะฟื้นนะครับผมนี่ก็กี่โมงแล้วเนี่ย 10:40 นะครับ เตรียมตัวเดินทางนะครับ ไปบ้านเจ้าของรถ เนาะเมื่อคืนก็มาถึง ตี 2กว่านะครับ ค่อนข้างแย่เลยนะ ถนนก็มืดนะครับ ถนนก็มืดเส้นก็ไม่ค่อยมี ขับรถเหนื่อยมากเมื่อคืนนะครับ คานมา ขึ้นเขาลงเขาโห เอาเรื่อง <laughs> นะครับ ก็ตื่นแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางไปบ้านเจ้าของรถกันก่อน นะครับ อยู่ไม่ไกลละนะครับ อีกนิดหน่อยก็ถึง นะครับ CIVIC FC สีดำเนาะนะครับ ปี 19 คันนี้ แต่ว่าคันนี้เหมือนจะมีคนสอยกลางทางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไง โอเค ถ้าไงก็ขอให้จบเนาะ โอเค ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ไปเดินทางไปดูรถกันต่อ รถเลอะมากๆนะครับ สภาพ นี่รถใช้งานของจริง ยังเคลอะ อยากกลับไปบำรุงรักษากันใหม่ โห ดูแมลง เต็มหน้ารถ มาชีวิตพ่อค้า136ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ใช่บ้าน 136 136เนาะ
ถึงแล้วใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ครับเอารถเข้าข้างในเลยครับ
โอเค ได้ครับ โอเค ได้ครับ โอ้ย เจอแต่ลูกค้าบ้านสวยๆทั้งนั้นเลย จากหลังเลย บ้านสวยมาก โอ้ยนี่โหรถจอดอยู่ในร่มเลย สวยจริงๆ โอเค นะครับ ถึงบ้านเจ้าของเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูรถกัน ขออนุญาตไปดูรถกันก่อนเนาะนะครับ ถ้าไงก็ติดตามกันคันนี้นะครับ สวยแน่นอนดูแล้วนะครับ บ้านก็สวยปะ อยู่หน้ารถเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับสีเดิมๆทั้งคันนะครับตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับอย่างที่เช็คประวัติสูตรเลยนะครับรถไม่เคยมีการทำสีสักชิ้น นะครับผมสีดำแต่ว่าพอเป็นรถสีดำเนี่ยมันริ้วรอยจะเห็นค่อนข้างชัดนิดนึงก็ไม่เป็นไรคันนี้มีประกันอยู่นะครับเดี๋ยวจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งคันเลย นะครับคันนี้เคลียร์ผิวบางๆให้นะครับผมจะได้สวยๆนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับทั้งคันเนาะคันนี้นะครับสวยมาก นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมจะมีภายในนิดหน่อยนะครับภายในจะเป็นพวกปุ่มนะครับพอดีที่ทำงานเขาอ่ะ จอดรถเขาไม่มีที่ไม่มีหลังคานะครับ ภายในเลยค่อนข้างลอกนิดนึงครับเบาะนะครับมันจะให้นี่หน่อย แต่ว่าปุ่มเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นจากคาแคร์เขาใช้น้ำยา ค่อนข้างแรงไปหน่อยนะครับปุ่มเลยลอกเลยนะครับ4บาน เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเก็บงานนะครับเปลี่ยนให้ทุกบานเลยนะครับผมเดี๋ยวเก็บงานตรงนี้ให้ นะครับจะได้เนียนๆนะครับแล้วก็นะครับคิ้วยางนะครับเนี่ยเห็นไหมพอรถจอดตากแดดนะครับคิ้วยางมันจะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวนี้ผมเบิกเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับ4บาน นะครับคันนี้นอกนั้นไม่มีอะไรรถถ้าเก็บงานออกมาแล้วเนี่ยคันนี้สวยกริบเลยนะครับ จะสวยมากๆยางคันนี้เป็นมิชลินนะครับ ขอบ16ปี22นะครับเดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อนถ้าสมมติว่ามันเริ่มแข็งเริ่มอะไรเดี๋ยวยางผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่4เส้น นะครับคันนี้นอกนั้นไม่มีอะไรตัวถังเดิมหมดภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับก็จะมีแค่ตรงปีกเบาะคนขับนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการแก้งานให้นะครับผม พอเบาะ พอรถตากแดดหน่อยเนี่ยเบาะตรงนี้มันจะค่อนข้างซีดนะครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยแท้แน่นอนไมล์ 90,000 นะครับเช็คประวัติสูตรแล้วเรียบร้อย นะครับคันนี้ แล้วก็กุญแจครบ2ดอกนะครับ กุญแจครบ2ดอกมีประกันป.1 ของวิริยะนะครับคันนี้ นะครับประมาณนี้ดูเบาะด้านหลังสักหน่อย นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ได้กล้อง นะครับหน้าหลังครบๆเลย นะครับผม ประมาณนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำเอกสารลูกค้าก่อนนิดนึงนะครับคันนี้ผมปิดไฟแนนซ์ของ CIMB นะครับปิดไฟแนนซ์ CIMB นี่ก็เรียบร้อยแต่ว่าบอกเลยว่าบ้านลูกค้าสวยมากๆนะครับ บ้านลูกค้าสวยมากๆถ้าไงก็ ขอตัวนะครับไปทำเอกสารลูกค้าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพกันน่าจะถึงดึกแน่เลยคืนนี้ นะครับไป โอเคนะครับได้ตัวมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ Civic FC นะครับ คันนี้ ก็ที่ได้ขับนะครับรถปกติหมดเลยไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ขับดีช่วงล่างดีนะครับยางอาจจะออกแข็งไปนิดนึงนะครับอาจจะออกแข็งไปนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ผมจะการเปลี่ยนให้นะครับเครื่องเกียร์ปกติหมดเลยนะครับช่วงล่างเงียบนะครับถือว่าโอเค แล้วก็ภายในนะครับ สวยกิ๊กนะครับจะมีแค่ปีกเบาะคนขับฝั่งเดียวนะครับ คันนี้เลขไมล์ 90,000 นะครับ สภาพภายในก็ นะครับสมเหตุสมผลกับเลขไมล์เขานะครับผม ไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราเช็คศูนย์ทุกคันนะครับคันนี้เช็คระยะตลอดนะครับผม ระยะศูนย์สามารถ confirm ได้เลยว่าไมล์แท้นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าไงก็ นะครับขออนุญาตเดินทางกลับกรุงเทพก่อน แต่นะครับคันนี้ มีลูกค้าจากลำปางขอดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะจบกลางอากาศหรือเปล่า นะครับ ก็กำลังเนี่ยนัดกับลูกค้าที่ลำปางนะครับผม ลูกค้าขอดูรถก่อนกลับกรุงเทพนะครับแต่ว่าถ้าสวยถูกใจก็น่าจะจบเลยนะครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ติดตามกันนะครับก็ลูกค้าก็ตามเรามาจาก ที่เราโพสต์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ว่ามีรถเข้านะครับแล้วก็พอดีจังหวะเขาก็อยู่ลำปางพอดี นะครับลูกค้าสนใจจะซื้อสดเนาะ ถ้าจบก็ <laughs> แจ๋วเลยนะครับกลางอากาศ โอเคนะครับถ้าไงก็ขออนุญาต ไปหาลูกค้าก่อนนะครับ นัดกับลูกค้าไว้ที่บิ๊กซี นะครับผมเดี๋ยวลองให้เขาดูก่อนถ้าถูกใจไงก็ขอให้จบเลยเนาะนะครับคันนี้ โอเคนะครับไปก่อนบ๊ายบาย โอเคนะครับ อยู่กับลูกค้าเรียบร้อยกำลังดูรถไม่รู้ว่าจะจบกลางอากาศหรือเปล่านะครับลูกค้าก็เป็นคนลำปางเหมือนกันนะครับ ก็แวะมาให้ลูกค้าดูเลย นะครับคันนี้ ถ้าจบกลางอากาศก็ไม่ต้องขับรถกลับเนาะนะครับขอให้จบแล้วกันเนาะคันนี้ก็สวยอยู่แล้วล่ะแค่เก็บงานเก็บรายละเอียดนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่เยอะอะไร นะครับตัวถังเดิมทุกจุดคันนี้ นะครับโอเคถ้าไงก็เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับลูกค้าก่อนนะครับให้ลูกค้าดูรถเต็มที่เลย เนาะนะครับไป
เพื่อหมดโอ้โห ไม่ไหวอะพี่
โอเค ก็กำลังลองรถกันไม่รู้ว่าจะ ได้เอากลับกรุงเทพแล้วนะดูแต่คิดว่าคงไม่ได้เอากลับแล้วดูแล้วเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวพาลูกค้ามาลองรถนะครับ นี่ก็พาวนเลยนะครับลำปางให้ลูกค้าขับเลย แต่ว่าลูกค้าบอกว่าไปดูรถมาคันแถวเชียงใหม่ นะครับ ไม่แสนต้นๆนะครับ แต่พอเช็คจริงๆก็ล่อไป300,000กว่านะครับซื้อรถกับเรา นะครับ ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเรามีเลขไมล์ให้ลูกค้าดูตั้งแต่ก่อนที่จะมาดูรถเนาะ นะครับ ประมาณนี้ไมล์แท้แน่นอนแล้วก็เราซื้อตรงจากเจ้าของเลยนะครับ สบายใจได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เอากลับปะนะครับบ๊ายบายไปก่อน โอเคมาแล้ว โอ้ย เนื้อเน้นๆ ดู ดำปื้ดเลยเลือด เดี๋ยวลองชิมกัน